ต่อไปพี่จะทำการสร้างเมนูนะครับ โดยจะให้ข่าวเทคโนโลยีนะครับ มาอยู่ด้านข้างของข่าวต่างประเทศนะครับ โอเคครับ ให้เราไปที่ Appearance ครับผม จากนั้นคลิกที่เมนูครับ จากนั้นให้เราคลิกที่ Category นะครับผม ตรงนี้คือเมนูที่หน้าเว็บไซต์เรานะครับ อันนี้คือที่พี่ได้ทำไว้นะครับ ก็มีอยู่พอสมควรนะครับ การ add เมนูนะครับ ให้เราคลิกที่ View All ครับ จากนั้นเลือกเมนู เทคโนโลยีนะครับ คลิกที่ Add to Menu ครับ ตอนนี้ข่าวเทคโนโลยีนะครับ มาอยู่ที่หน้าเมนูแล้วนะครับ ต่อไปทำการเซฟครับ คลิกที่ Save Menu ครับ แล้วลองไป refresh ที่หน้าเว็บดูครับ ตอนนี้นะครับเรามีเมนูเพิ่มมาหนึ่งเมนูแล้วนะครับ คือข่าวเทคโนโลยีนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูครับ ก็จะเป็นบทความที่เราได้เขียนไว้เมื่อสักครู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากน้องๆติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ